การบรรยายเสียงเรื่องนี้เป็นเพียงตัวอย่างของนิยายต้นฉบับเท่านั้น อาจมีข้อผิดพลาดที่เกี่ยวกับภาษาชื่อตัวละครและเนื้อเรื่องมากมายสำหรับผู้ที่ต้องการความถูกต้อง โปรดซื้อลิขสิทธิ์ที่มีการให้บริการขอบคุณค่ะ
สนับสนุนและให้กำลังใจได้ที่ ธนาคารกรุงไทย 9852029681
ย้อนอดีตตอนที่ 270 รูดบัตร รูดแมว เจิ้งท่านเคยได้ยินเจียวหยวนบ่นเรื่องที่โรงเรียน พวกห้องเจียวหยวนกับนักเรียนห้องห้าชั้นเดียวกันไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่นัก ตั้งแต่เรื่องงานกีฬาสีจนเรื่องการแข่งบาสปลายเทอม ตั้งแต่นักเรียนหัวกะทิจนถึงปลายแถว ทุกคนรู้เรื่องนี้ดีว่าอย่าได้พูดเรื่องห้องห้ากับเด็กห้องหนึ่งเด็ดขาด และห้ามพูดกับเด็กห้องห้าว่าเด็กห้องหนึ่งเจ๋งขนาดไหนต่อให้ในใจจะเห็นด้วยมากเท่าไหร่ก็ตาม ไม่อย่างนั้นหากพูดออกไปแล้วอาจทำให้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นได้ สาเหตุหนึ่งนั้นก็เป็นเพราะหัวหน้าห้องของทั้งสองห้องด้วย ทั้งสองคนไม่พอใจอีกฝ่ายมานานมากแล้ว ปกติก็จะชอบพูดถึงตัวอย่างที่ไม่ดีของกันและกันในห้องประชุม หัวหน้าห้องของห้องห้าจะชอบพูดถึงห้องหนึ่งในทางไม่ดีก่อน ตอนที่อยู่มอ.1 ฟู่เหลยเป็นพวกเด็กนักเรียนท้ายห้องที่ไม่ได้สังกัดพรรคพวกไหนเขาจึงมักจะถูกห้องห้ายกตัวอย่างมาพูดเหน็บแนมอยู่เสมอ เวลาอยู่กันตามลำพังยังชอบพูดว่านักเรียนคนนี้เป็นขี้หมาเหม็นๆก้อนหนึ่ง ดังนั้นฟู่เหลยถึงได้จดจำแค้นนี้ได้เป็นอย่างดี ขนาดคนเก่งๆของทั้งสองห้องเองคนที่อยู่ในห้องทั้งสอง หากไม่พูดได้ก็เลือกที่จะไม่พูดเพราะถ้าหากทำผิดอะไรไปเหอะๆก็จะหาว่าทำอะไรไม่ปรึกษาน่าสิ คนที่ว่าพวกลูกอาจารย์มหาลัยอย่างพวกเจียวหยวนก็เป็นพวกเด็กห้องห้านั้นแหละ ส่วนนักเรียนห้องอื่นๆก็คอยแต่จะดูเรื่องที่จะเกิดขึ้นต่อไปเท่านั้นทุกชั้นปีก็จะมีห้องที่ขัดแย้งกันอยู่ ห้องหนึ่งกับห้องห้าทะเลาะกันได้ดูเดือดมาก พวกเขารอดูอยู่ข้างๆก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองเข้าไปยุ่งเกี่ยวสองคนนั้นไม่ใช่คนที่จะเล่นด้วยได้ง่ายๆ เกิดอะไรขึ้นกันนะ เด็กนักเรียนดีเด่นอย่างพวกนายทำไมไม่กลับบ้านไปทำแบบฝึกหัดมาที่นี่ทำไมกัน ผู้ชายที่อายุพอๆกับเจียวหยวนพูดขึ้นด้วยท่าทางหาเรื่อง พวกนั้นมีแต่เด็กห้องห้าต่อให้ไม่ใช่ห้องห้าก็ต้องเป็นพวกห้องอื่นๆ เพราะอายุไล่เลี่ยกันในสายตาเจิ้งท่านยังเป็นเด็กไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมอยู่เลย สถานที่แบบนี้คงยังไม่เคยเข้าไปสินะคนคนนั้นชี้ไปที่ไพรอัมด้านหลังตัวเอง พูดกับพวกเจียวหยวนด้วยน้ำเสียงเหยียดหยาม ราวกับหัวเราะเยาะที่พวกนั้นไม่เคยเจอของอะไรแบบนี้ เฮ้ย คิดคิดดูก็ใช่นะพวกนายเป็นพวกเด็กหัวอ่อนคาราโอเกะฟลอเต้นรามบาร์ร้านเกมอะไรทำนองนั้น พวกนายกล้าไปหรือเปล่าล่ะ พวกเจียวหยวนเงียบไปจริงๆแล้วสถานที่พวกนั้นพวกเขาเคยไปมาแล้ว เพียงแต่ที่ไม่พูดออกมานั้นก็เป็นเพราะว่าหากพูดออกไปแล้วก็ไม่เท่ากับว่าเป็นการหาที่ตายหรอกเหรอ กลับไปคงโดนบ่นแน่ๆ พวกเขาไม่เหมือนกับพวกเด็กๆตรงหน้านี้ที่ทำเรื่องไม่ดีแล้วยังกล้าเอามาพูดอย่างภูมิใจอีก จากกฎหมายของประเทศสถานบันเทิงทุกแห่งจะไม่อนุญาตให้เด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะเข้าไป หากมีที่ไหนให้เข้าก็เท่ากับผิดกฎหมาย เจียวหยวนพูดขึ้นอย่างมั่นใจ ไม่แสดงสีหน้าใดๆออกมา พวกซูอันมองไปที่เจียวหยวนจากนั้นก็เงียบต่อพวกเขาไม่กล้าทำอะไรทั้งนั้น อีกฝ่ายเมื่อได้ยินเจียวหยวนพูดแบบนั้นก็หัวเราะชอบใจออกมา ราวกับว่าสิ่งที่เจียวหยวนพูดนั้นเป็นเรื่องตลกมีแต่เสียงเย้ยหยันและเหยียดหยาม รู้สึกเหมือนเจียวหยวนเป็นพวกขี้แพ้ สงโกรธจนแทบจะตอบโต้กลับไปแต่ก็ถูกหลานเทียนจูห้ามเอาไว้ก่อน ไม่จำเป็นต้องเปลืองน้ำลายกับคนบ้าพวกนี้หรอก พวกเราไปดูที่อื่นกันดีกว่าอย่ามาเสียเวลาที่นี่เลย สงคิดไปคิดมาก็เห็นด้วย เพราะเวลาที่พวกเขาออกมามีจำกัดกลับบ้านดึกที่บ้านก็จะรออีก อีกอย่างหากพวกเขาปะทะกันขึ้นมาจริงๆตรวจสอบเพียงนิดเดียวก็จะรู้ถึงสาเหตุแล้ว ถึงแม้ไม่ใช่พวกเขาที่เป็นฝ่ายหาเรื่องก่อนแต่หลังจากที่บ้านของพวกเขารู้เข้าก็อย่าคิดว่าพวกเขาจะได้ออกมาเล่นข้างนอกอีกเลยไม่จำเป็นต้องทำตัวไร้สาระกับเจ้าพวกบ้าพวกนี้ พวกเจียวหยวนเดินไปได้ก้าวเดียวก็ถูกคนพวกนั้นขวางเอาไว้ คนที่พูดเมื่อกี้เตรียมจะพูดจาเสียดสีต่อฟู่เหลยก็ดึงเจียวหยวนและซูอันที่อยู่ข้างหน้าถอยมา เริ่มกำหมัดสีหน้าที่มองไปที่คนข้างหน้าไม่ค่อยดีนัก คนนั้นเมื่อเห็นฟู่เหลยขยับเข้ามาใกล้ก็รีบขยับถอยหลังออกไป เขารู้ว่าฟู่เหลยต่อยคนได้ตอนที่อยู่มอ.1 เขาก็เคยต่อยนักเรียนชั้นมอ.3 มาก่อนด้วยเขาไม่อยากหาเรื่องเจ็บตัว แต่ว่าเขาก็ถอยหลังเร็วไปหน่อยอีกทั้งยังแสดงท่าทางว่ากลัวฝ่ายตรงข้ามอีก จึงขายหน้าต่อหน้าเพื่อนไปมากเขายังไม่ทันได้เปิดปากพูดอะไรออกมาก็ได้ยินเสียงจากด้านหลังดังเข้ามาก่อน โอ้นี่ไม่ใช่พวกหัวกะทิห้องหนึ่งเหรอ พอได้ยินเสียงนี้สีหน้าของพวกเจียวหยวนก็เปลี่ยนไปในทันที ดีที่พวกห้องห้าถอยไปแล้วแต่การมาของคนคนนี้ก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นัก ตอนนี้คนจากห้องห้าไม่ได้หาเรื่องอะไรแล้วพวกเขาค่อยๆเดินจากไปเอง มีหลายคนที่อยากหนีไปจากตรงนี้เพราะพวกเขาไม่กล้ามีเรื่องกับคนคนนี้หรอก ก่อนหน้านี้เคยได้ยินว่าคนคนนี้ไม่รู้เพราะอะไรถึงถูกไล่ออกจากโรงเรียน ย้ายโรงเรียนไปเรื่อยๆคิดไม่ถึงว่าจะได้มาเจอที่นี่ วันนี้ก่อนออกจากบ้านไม่ได้ดูปฏิทินทำไมถึงได้โชคร้ายขนาดนี้นะ เจิ้งท่านที่มองดูเรื่องนี้อยู่นานก็ค่อยๆเดินเข้าไปตรงนั้น เห็นได้ชัดว่าคนที่แต่งตัวคนนั้นเป็นผู้ใหญ่แล้วดูถ้าจะรับมือไม่ได้ง่ายๆ ก่อนหน้านี้แม้พวกเขาจะเสแสร้งแกล้งทำยังไง แต่ก็ยังมีความเป็นนักเรียนออกมาให้เห็นอยู่ดี แต่คนคนนี้ดูแล้วโตจนเป็นคนกร้านโลกแล้ว ต่อให้มองแล้วจะยังดูวัยรุ่นอยู่แต่การแต่งตัวแบบนั้นเห็นชัดว่าอายุไม่น้อยแล้วล่ะ โตกว่าเด็กพวกนั้นนิดหน่อยคาดว่าเป็นนักเรียนชั้นมัธยมปลายจากที่ไหนสักแห่งหรือไม่ก็เป็นพวกแก๊งมาเฟีย คนที่เพิ่งพูดนั้นคายบุหรี่ที่คาบอยู่ลงพื้นแล้วเอาปลายเท้าขยี้ขยี้มองไปที่พวกเจียวหยวนที่อยู่ตรงหน้าสายตาดูน่ากลัวพอดีเลยฉันกำลังอยากคุยกับพวกนายอยู่พอดี หลังจากคนคนนี้ปรากฏตัวขึ้น เจิ้งท่านก็รู้สึกได้ว่าพวกเจียวหยวนกำลังหวาดกลัวแม้แต่ฟู่เหลยที่ไม่เกรงกลัวฟ้าดิน และมีฝีมือการต่อยตีดีที่สุดก็ยังมีท่าทีนิ่งเงียบไป ฟังจากประโยคหลังของเขาแล้วเจิ้งท่านก็พอจะรู้ได้ว่าคนคนนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องผงชานมเมื่อก่อนหน้านี้ด้วยตอนที่ฟู่เหลยพูดชื่อของคนคนนั้นออกมาเจิ้งท่านก็คิดขึ้นมาได้ว่าข้อความที่เขาส่งให้เสี่ยวหลัวมีชื่อของคนคนนี้อยู่ เคยได้ยินเจียวหยวนพูดว่าก่อนหน้านี้ในกลุ่มคนที่ให้ผงชานมพวกเขามามีคนนี้ที่รับมือยากที่สุดได้ยินว่าเป็นนักเลงข้างถนน หลังจากเกิดเรื่องจึงถูกโรงเรียนไล่ออกแต่เรื่องจริงร้ายแรงกว่านั้นตอนนั้นได้ยินว่าถูกจับไปลงโทษแล้วมีคนส่งไปใช้แรงงานเพียงแต่ในเมื่อเขายังมายืนอยู่ตรงนี้ได้ก็เห็นชัดว่ามีฝีมือเอาตัวรอดเก่งไม่น้อยฟังจากที่เขาพูดแล้วเขาก็คิดว่าอีกนิดเดียวตัวเองก็จะถูกลากเข้าไปเอี่ยวด้วยแล้วพวกเจียวหยวนที่ลงมือจัดการเรื่องนี้แล้วจะให้เขาหายใจหายคอโล่งท้องได้ยังไง อีกนิดก็เกือบจะมีการชกต่อยกันแล้วแต่อยู่ๆก็มีเสียงดังขัดขึ้นมาขอโทษนะขอขัดจังหวะหน่อยเพื่อนๆพวกนั้นถ้ามีธุระอะไรต้องจัดการสสางกันอย่ามาทำตรงนี้เลยนะคำพูดนั้นพูดอย่างเกรงใจแต่น้ำเสียงกลับแฝงด้วยการข่มขู่เล็กน้อยซึ่งไม่สามารถปฏิเสธได้ง่ายๆเจิ้งท่านมองไปที่นั่นคนคนนั้นใส่เสื้อพนักงานรักษาความปลอดภัยของไพรอัมเนื่องจากพนักงานของไพรอัมแต่ละคนถูกคัดเลือกมาในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเข้มงวดดังนั้นในเมื่อเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยก็ต้องมีท่าทีที่เข้มงวดน่าเกรงขามหน่อยยิ่งไปกว่านั้นคนพวกนี้ยังเป็นคนที่ลูกน้องของเย่ห้าวคัดเลือกและฝึกฝนมาด้วยจึงไม่ได้สนใจเด็กมัธยมพวกนี้อยู่ในสายตาเลยด้วยซ้ำช่วงนี้เป็นช่วงเปิดกิจการพวกเด็กพวกนี้จะมาสร้างเรื่องทะเลาะวิวาทที่นี่ไม่ได้ไม่อย่างนั้นอาจส่งผลกระทบที่ไม่ดีต่อร้าน วันนี้ตีกันพรุ่งนี้ก็จะมีคนนินทาไปทั่วว่าการรักษาความปลอดภัยที่ไพรอัมแย่มากขนาดไหนหากเป็นเช่นนั้นตำแหน่งหน้าที่การงานของเขาคงต้องสั่นคลอนแน่ๆบอสเย่ให้เงินเดือนพวกเขามากขนาดนั้นคงไม่ได้คาดหวังให้มาทำเสียเรื่องเขาจึงต้องรีบออกโรงมาก่อนหากไม่มีเรื่องอะไรแล้วปล่อยให้พวกเด็กน้อยนี่เข้ามาเล่นพิเรนกันนี่ไม่เป็นการเพิ่มภาระให้เขาหรอกเหรอคนที่ทำตัวกร่างเมื่อครู่นั้นพอได้สบตาเข้ากับยามแล้วก็สงบลงบ้างยิ่งได้เห็นสัญลักษณ์ป้ายไทรอัมที่อกเสื้อเขาก็รีบร้อนยื่นบุหรี่ให้หัวเราะพลางพูดว่าต้องขอโทษจริงๆพวกเราจะไปแล้วโดยปกติแล้วเขาจะแข็งสู้ก็ได้หากพูดตามความเป็นนักเลงข้างถนนแล้วเขาก็สามารถสู้กับพวกนักเรียนที่ไม่รู้เรื่องอะไรพวกนั้นได้แต่กลับการต้องเผชิญหน้ากับคนที่ร้านไทรอัมเขาไม่กล้าขนาดนั้นเขารู้ดีว่าคนที่คุมไทรอัมอยู่เป็นคนระดับไหนยามคนนั้นปัดมือของเขาที่ยื่นบุหรี่มาให้แล้วยิ้มอย่างมีมารยาทให้กับคนนั้นพูดว่าขอบคุณที่ให้ความร่วมมือ แม้ว่ายามคนนั้นจะยิ้มอยู่ตลอดแต่คนที่ส่งบุหรี่ให้กลับมีเหงื่อออกเต็มไปหมดมือที่ถือบุหรี่ก็สั่นเล็กน้อยเขารู้สึกว่าคนที่อยู่ตรงหน้ามีแรงกดดันทำให้เขาไม่กล้าเงยหน้าสบตาเลยด้วยซ้ำรอยยิ้มของเจ้าหน้าที่คนนั้นทำให้ใจเขาสงบไม่ลงเพียงแต่คนคนนั้นไม่คิดที่จะปล่อยพวกเจียวหยวนไปง่ายๆสายตาของเขาจ้องมองไปที่พวกเจียวหยวนอย่างไม่ลดละเปลี่ยนที่แล้วค่อยคุยกันดีๆเจียวหยวนกำลังคิดว่าจะหนีไปยังไงดีอยู่ดีๆเขาก็รู้สึกว่าที่หลังของเขานั้นมีของหนักๆอยู่ที่ไหล่ข้างหนึ่งเฮ้ยชาคนมาได้ไงเนี่ยเมื่อกี้กำลังใช้ความคิดอย่างหนักอยู่ดีๆก็ถูกเจิ้งท่านทำให้ตกใจเจียวหยวนก็เกือบล้มทั้งยืนแล้วคนที่อยู่รอบๆตกใจกับการมาของเจิ้งท่านแต่ไม่ว่าพวกเขาจะคิดยังไงเจิ้งท่านก็ไม่มีอารมณ์ไปสนใจหรอกแต่สายตากลับมองไปที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของไทรอัมที่กำลังจะจากไป ยามคนนั้นหันมาเห็นแมวจึงรู้สึกสนใจหลังจากเห็นคอของแมวมีป้ายห้อยคอกลมๆในใจก็ตกใจแล้วพูดออกมาว่าเดี๋ยวก่อน คนนั้นที่กำลังจะเดินมาก็ชะงักไปมองไปที่ยามคนนั้นอย่างสงสัย หลังจากยามเดินมาใกล้ๆแล้วมองสำรวจไปที่เจิ้งท่านจ้องไปที่ป้ายกลมๆที่คอแมวแล้วหยุดมองจากนั้นก็พูดกับพวกเจียวหยวนว่าพวกเด็กๆมากับฉันหน่อยสิ หากเป็นคนที่อยู่ที่นี่มานานมองแวบเดียวก็จะรู้จักสัญลักษณ์ที่คอนี้ดังนั้นไม่ต้องรอให้เจียวหยวนพูดอะไรยามคนนั้นก็คิดได้ หากปล่อยไปหลักก็พวกเด็กๆที่ดูเป็นเด็กเชื่อฟังพวกนี้คงต้องเจอกับเรื่องยุ่งยากแน่จริงๆแล้วพวกเจียวหยวนไม่ชอบให้ใครเรียกว่าพวกเด็กๆหรอกแต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเล็กคิดน้อยแม้ในใจจะสงสัยแต่ตามยามไปก็ดีกว่าต้องโดนคนที่มีเจตนาไม่ดีบังคับไปด้วยเจิ้งท่านก็ไม่รอให้ยามพูดอะไรออกมาเขาก็เดินนำหน้าไปส่วนเจียวหยวนเดินตามหลังเจิ้งท่านไปพวกซูอันสบตากันแล้วก็เดินตามไปด้วยตอนนี้จะทำยังไงดีคนที่ยังยืนอยู่ที่เดิมนั้นพูดกับตัวเองขึ้นจะทำยังไงได้ล่ะคนอีกคนที่ทำปากมุบมิบมาทางไทรอัมพูดขึ้นประตู VIP นายเข้าได้เหรอไม่ได้น่าสิต่อให้ไม่อยากยอมแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปอยู่ดีเจิ้งท่านพาพวกเจียวหยวนเดินผ่านประตู VIP เข้าไปส่วนยามคนนั้นก็คุยกับคนที่ดูแลลูกค้า VIP แทนให้แล้วแน่นอนว่าป้ายที่เจิ้งท่านห้อยคอไว้เป็นป้ายลูกค้า VIP ของไทรอัมนั่นเองเขาจึงรีบติดต่อไปที่เป้าจือทันทีเป้าจือกำลังต้อนรับลูกค้าผู้ทรงอิทธิพลอยู่ตอนที่ได้รับโทรศัพท์ยังคิดว่าหากไม่สำคัญจะให้เด็กคนอื่นไปรับแทนคิดไม่ถึงว่าจะเป็นเจิ้งท่านมาถึงนี้ได้ต้องเป็นลูกค้า VIP ที่พิเศษสุดๆเป้าจือจึงต้องมารับรองด้วยตัวเอง เนื่องจากเพิ่งเปิดกิจการเพื่อหลีกเลี่ยงเรื่องวุ่นวายที่ไม่จำเป็น เป้าจือไม่ได้ปล่อยให้พวกเด็กๆที่เห็นชัดว่ายังไม่บรรลุนิติภาวะอยู่ที่นั่นนานแต่ให้คนส่งพวกเขากลับไปที่มหาลัยชูหัวแทน ตอนที่กลับไปมหาลัยชูหัวหลานเทียนจูก็ยิ้มอย่างนึกสนุกพลางพูดว่าเจียวหยวนคนส่วนใหญ่ไปที่นั่นไปรูดบัตรเครดิตแต่บ้านนายเป็นรูดแมวแทนหรือแถมยัง VIP อีกเจียวหยวนหัวเราะเฮ้อเฮ้อแต่เจิ้งท่านที่ถูกพูดถึงไม่ได้กลับไปพร้อมพวกเจียวหยวนหรอกเขาบังเอิญเจอเฝ่งไปจินที่ใส่เสื้อกีฬามาที่ไทรอัม ย้อนอดีตตอนที่271เป็นแกจริงๆด้วย เดิมทีคืนนี้เฝ่งไปจินเตรียมจะเล่นเกมอยู่ที่บ้านผลปรากฏว่าเมื่อกลับถึงบ้านก็พบว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่เขาเอาไว้เล่นเกมโดยเฉพาะถูกลากตกลงมาอยู่ที่พื้นเพราะเจ้าเสือเล่นสายต่ออินเทอร์เน็ตจนทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ตกลงมาจากโต๊ะเลี้ยงมาได้1 เดือนจากลูกแมวที่ผอมแห้งขาดสารอาหาร ก็เจริญเติบโตประหนึ่งถูกอัดลมเข้าไป สุขภาพแข็งแรงร่าเริงแจ่มใสมีพลังคล้ายกับว่าใช้เท่าไรก็ไม่หมดเวลาอยู่บ้านคอมพิวเตอร์ของเฝ่งไปจินเชื่อมต่อกับสายอินเทอร์เน็ตไว้เจ้าเสือดึงสายไปเล่นพร้อมกับทำเป็นชิงช้าไปในตัวทำให้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กราคาเกือบแสนต้องเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้ายคอมพิวเตอร์มีปัญหาลีเซินบอกว่าให้ทิ้งแล้วก็ซื้อใหม่เสียตอนนี้วงการอิเล็กทรอนิกส์มีของใหม่ๆผลิตออกมามากมายสินค้ารุ่นใหม่ก็พากันอัปเกรดให้เปลี่ยนไปใช้ของที่น่าใช้กว่าแต่เฝ่งไปจินทิ้งไม่ลงจึงขี่จักรยานเอาคอมพิวเตอร์ไปซ่อมที่ร้านแถวนั้นอย่างไรคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เขาก็ใช้เล่นเกมเท่านั้นไม่ได้ใช้เก็บความลับอะไรไม่ต้องกลัวว่าจะถูกล้วงข้อมูล เฟ่งไปจินเอาคอมพิวเตอร์ไปซ่อมร้านที่อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยได้เจอกับเพื่อนคนหนึ่งอีกฝ่ายพอเห็นเขาไม่มีธุระอะไรตอนเย็นจึงลากไปดื่มเหล้าที่ไทรอัมเมื่อครู่คนที่ดื่มเหล้าอยู่ที่นี่มี5 คนแต่ตอนที่เจิ้งท่านเจอเฟ่งไปจินอีก3 คนเตรียมจะลงไปดูการแสดงที่ข้างล่างแล้วถือโอกาสไปหลีสาวในตัวแบบนั่นคืนนี้ของพวกเขาถึงจะมีความหมายเฟ่งไปจินไม่สนใจการแสดงด้านล่างเขาออกมาแค่จะไปเข้าห้องน้ำเท่านั้นห้องน้ำส่วนตัวที่อยู่ในห้องถูกคนที่ดื่มน้ำขมๆเข้าไปเต็มท้องยึดครองไปเรียบร้อยเขาไม่ไปแย่งเลยถือโอกาสออกมาสูดอากาศด้วยนึกไม่ถึงว่าจะได้เจอเจิ้งท่านเจิ้งท่านมองสำรวจการแต่งตัวของเฟ่งไปจินบนเสื้อผ้ามีรอยเท้าสีดำน่าสงสัยขนาดไม่ใหญ่ดูเหมือนเป็นรอยเท้าแมวขณะที่เจิ้งท่านมองสำรวจเฟ่งไปจินเฟ่งไปจินก็มองสำรวจเขาด้วยเช่นกันเฟ่งไปจินไม่แน่ใจว่าแมวที่อยู่ตรงหน้าลิฟต์จะใช่ตัวเดียวกับที่เขารู้จักหรือเปล่าอย่างไรแมวที่หน้าตาแบบนี้ก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวยิ่งไปกว่านั้นนี่เป็นโซนห้อง VIP ของไทรอัมดังนั้นเฟ่งไปจินจึงไม่นึกว่าจะใช่เจิ้งท่านในตอนที่เห็นครั้งแรกแต่พอคิดคิดดูจึงลองเรียกชื่อชาโคนเหรอ เจิ้งท่านมองเขาด้วยสายตาเหยียดเหยียดโวแกจริงๆด้วยลักษณะอาจจะเหมือนแมวตัวอื่นแต่สายตาแบบนั้นไม่มีทางเหมือนแน่จนถึงตอนนี้เฝ่งไปจินเคยเห็นแค่แมวตัวนี้เท่านั้นที่ใช้สายตาแบบนี้มองเขาทำไมถึงมาที่นี่ได้ล่ะศาสตราจารย์เจียวอยู่ที่นี่เหรอเฟ่งไปจินถามไปสองคำถามเจิ้งท่านไม่รู้จะตอบอย่างไรอยู่ตรงนี้ต่อก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากที่เฟ่งไปจินมองเจิ้งท่านอีกเล็กน้อยก็เดินกลับห้องของเพื่อนๆเขาไป เจิ้งท่านตามไปเผื่อมีเรื่องสนุกๆให้ดูอย่างไรเสียเขาอยู่ในห้องตามลำพังก็เบื่อไม่แน่ว่าตามไปอาจได้เห็นการแสดงเด็ดๆที่ไม่เหมาะกับเด็กๆแต่น่าเสียดายที่เจิ้งท่านต้องผิดหวังภายในห้องมีแค่เด็กหนุ่มที่อายุพอๆกับเฟ่งไปจินคนเดียวห้องที่ขนาดไม่ใหญ่กวาดตารอบเดียวก็ดูได้ทั่วไม่มีสาวสักคนสนุกตรงไหนนี่มาดื่มเหล้าแก้กลุ้มหรือไง ก่อนเข้าห้องเฟ่งไปจินได้เรียกพนักงานมาบอกว่าหากมีคนตามหาแมวก็ให้มาที่นี่พนักงานคนนั้นมองเจิ้งท่านและเบ้ปากเล็กน้อยจากนั้นก็พยักหน้ารับพร้อมยิ้มแย้มอย่างสุภาพอันที่จริงในใจนี่เริ่มคิดแล้วพวกเขาจัดการอะไรไม่ได้ไม่มีทางเลือกบอสใหญ่สั่งเอาไว้ขอแค่แมวตัวนี้ไม่ก่อเรื่องมันอยากจะทำอะไรก็ปล่อยไป เจิ้งท่านเดินตามเฟ่งไปจินเข้าห้องเขารู้จักห้องทางนี้ดีเทียบไม่ได้กับห้องส่วนตัวของเอ้อเหมาเว่ยเหลิงเพราะทางนี้ไม่มีห้องส่วนตัวเป็นแค่ห้องสำหรับให้แขก VIP จองเท่านั้น อีกทั้งมองไม่เห็นการแสดงด้านล่างสรุปง่ายๆก็คือสำหรับเจิ้งท่านแล้วนี่เป็นแค่ห้องที่ใช้ดื่มเหล้าสังสรรค์ทำเรื่องที่ไม่เหมาะกับเด็กเท่านั้นดีตรงที่สงบเก็บความลับได้ดีฟังจากบทสนทนาของเฟ่งไปจินกับเด็กหนุ่มที่ชื่อหยางป๋อที่กำลังดื่มเหล้าแก้เซ็งคนนั้นแล้วเจิ้งท่านจึงได้รู้ว่าแฟนสาวของหยางป๋อลงไปดูการแสดงด้านล่างกับเพื่อนสนิทนานแล้วปล่อยให้เขากินเหล้ากับเพื่อนๆอยู่ที่นี่แล้วเมื่อกี้ก็มีคนออกไปอีก3คน ตอนนี้จึงเหลือแค่เฟ่งไปจินกับหยางป๋ออะไรเด็ดๆที่เจิ้งท่านอยากดูวันนี้คงไม่มีแล้วเอะป๋อจินไปเก็บแมวจากไหนมาหยางป๋อเห็นแมวดำเดินตามเข้ามา จึงถามขึ้น แมวของเจ้าของบ้านนะคงตามมาเที่ยวที่นี่ด้วยเดี๋ยวคงมีคนมาตามหาเฟ่งไปจินตอบหยางป๋อไม่มีอารมณ์เท่าไรจึงไม่ได้สนใจเจิ้งท่านอีกส่วนบัตรที่คล้องอยู่ที่คอเจิ้งท่านถ้าไม่ใช่คนของไทรอัมก็น้อยนักที่จะรู้จักพนักงานที่อยู่ด้านในรวมไปถึงเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนอกร้านต่างมีสมุดประจำตัวที่ในนั้นระบุบัตร VIP ชนิดต่างๆไว้จำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาทำงานที่นี่ยุคสมัยนี้หากมีแต่หัวหรือหน้าตาดีๆแต่ไร้สมองก็ถูกเบียดตกออกไปนานแล้วไม่รู้จักบัตรใบนั้นเฟ่งไปจินกับหยางป๋อต่างคิดว่าเจิ้งท่านใส่บัตรคล้องคอของแมวทั่วไปเท่านั้นเจิ้งท่านกระโดดขึ้นโซฟาตัวเดียวที่ว่างอยู่แล้วฟังทั้งสองคนคุยกันดูเป็นการดื่มพูดคุยกันแก้กลุ้มแต่อันที่จริงแล้วเป็นหยางป๋อคนเดียวที่นั่งระบายออกมามากกว่า ฟังได้สักพักเจิ้งท่านก็พอจะเดาเรื่องออกและคาดการตอนจบของเรื่องได้คนที่สามารถเปิดห้องดื่มเหล้าในไทรอัมได้ต่อให้ภูมิหลังสู้พวกเอ้อเหมาไม่ได้แต่ก็ต้องเป็นคนรวยส่วนหยางป๋อคนนี้พ่อของเขาไปมีคนอื่นนอกบ้านไม่ใช่แค่คนเดียวตอนนี้มีลูกเพิ่มมาอีกด้วยเขากำลังหาคนไปตาหาหลักฐานเพิ่มวันนี้อารมณ์ไม่ดีจึงเรียกพรรคพวกมาถลุงเงินเล่นที่ไทรอัมผลปรากฏว่าพอมาถึงก็พบว่าคนที่เจ๋งกว่าเขามีอยู่ไม่น้อยทั้งมีเงินทั้งภูมิหลังดีและคนที่มีครบทั้งสองอย่างก็มีอยู่เยอะมากสรุปง่ายๆก็คือวันนี้เขาอยากจะทำเท่ก็โดนข่มอยากอวดรวยก็โดนทับถมจึงทำให้หยางป๋อยิ่งอารมณ์ไม่ดีเข้าไปใหญ่จึงไม่แปลกที่ตอนนี้จะเอาเหล้าราคาแพงมาดื่มต่างน้ำแทนแบบนี้เจิ้งท่านมองดูคนคนนี้ที่ท่าทางจะเลียนแบบลูกคนรวยในทีวียกเหล้าดื่มจากขวดเหล้าที่อยู่ในขวดส่วนใหญ่ไหลล้นออกมาจากปากนี่ต้องเสียใจขนาดไหนกันถึงทำเรื่องโง่ๆแบบนี้ได้ เหล้าหมดไปอีกขวดหยางปอเอาขวดเปล่าวางบนโต๊ะจากนั้นก็นั่งคิดอยู่สักพักแล้วเงยหน้าถามเฟ่งไปจินด้วยใบหน้าเคร่งขรึมไปจินถึงครอบครัวฐานะเล็กๆอย่างบ้านนายจะไม่ค่อยเกิดเรื่องแบบนี้แต่ฉันก็อยากถามนายบางอย่างเจิ้งท่านอยากจะกรอกตามองบนครอบครัวฐานะเล็กๆถ้าอย่างเฟ่งไปจินคือครอบครัวฐานะเล็กๆล่ะก็ประเทศนี้คงเป็นประเทศร่ำรวยเป็นยักษ์ใหญ่ไปแล้วดูถ้าหยางป๋อจะไม่รู้จักครอบครัวของเฟ่งไปจินดีหรือไม่ก็ยามปกติเฟ่งไปจินใช้ชีวิตที่สมถะเกินไป หยางป๋อรู้สึกว่าตัวเองพูดอ้อมค้อมมากไปไม่รู้สึกว่าตัวเองพูดผิดเลยสักนิดส่วนเฟ่งไปจินก็ไม่ได้แคร์ที่ถูกเรียกชื่อผิดหรือถูกใช้คำที่ไม่เหมาะสมไปถามมาสิหยางป๋อถอนหายใจออกมายาวๆไปจินนายว่าตอนที่นายอายุ50เกือบ60ผมร่วงใกล้หมดหัวพุงโตชนิดที่ยัดคนเข้าไปได้ใบหน้ามีแต่ริ้วรอยนายไปนั่งดื่มเหล้าอยู่ในผับแล้วอยู่ๆก็มีสาวที่อายุไม่ถึงครึ่งของนายด้วยซ้ำถือกุญแจโรงแรมเข้ามาหานายความคิดแรกของนายคืออะไรหรือนายจะพูดกับเขาว่าอะไรเป็นอย่างแรกเท่าไรเฟ่งไปจินตอบอย่างจริงจัง หยางปอดีดนิ้วจากนั้นก็ก้มหน้าลงยกกำปั้นขึ้นชกลมตอนเงยหน้าสีหน้าเหมือนพวกมีอาการทางจิตนั่นสินะเห็นได้ชัดเลยว่าผู้หญิงคนนี้ถ้าไม่ได้มีบริการพิเศษก็คิดไม่ดีแอบแฝงแน่นายว่าไหมว่าจะมีคนมาเห็นพ่อฉันเป็นรักแรกพบได้ไง ตกหลุมพรางที่คนอื่นดักไว้เต็มๆสมควรโดนแล้วโง่เหมือนหมูนิ่งไปสักพักก็พูดเสริมดีนะที่ฉันไม่ได้ IQ พิการแบบนั้นมาเจิ้งท่านอยากกรอกตามองบนรอบสองหยางปอคงดื่มไปเยอะมากหรือไม่ก็เห็นว่าตรงนี้มีเฝ่งไปจินคอยรับฟังจึงพูดมากเป็นพิเศษเปิดเผยความผิดของพ่อตัวเองออกมา ส่วนเฟ่งไปจินก็ได้แค่ฟังไม่พูดอะไรมากต่อให้ถูกหยางปอเรียกให้ด่าด้วยกันก็ไม่พูดอะไรนั่นเขาด่าพ่อเขาเรื่องในครอบครัวเขาคนนอกไม่พูดอะไรจะดีกว่าขณะที่หยางปอกำลังด่าพ่อตัวเองอยู่นั้นโทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะก็ดังขึ้นโทรศัพท์นายหน้าเฟ่งไปจินชี้ไปที่โทรศัพท์หยางปอกำลังด่าได้ที่ไม่มองโทรศัพท์บกปัดมือรอฉันด่าให้จบก่อนเจิ้งท่านอยู่บนโซฟามองเห็นชื่อคนที่โทรเข้ามาบนหน้าจอโทรศัพท์เต่าทองหรอเจิ้งท่านมองชื่อที่อยู่บนหน้าจอแล้วค้นหาความทรงจำของตัวเองจึงได้นึกออกว่าเขาเคยได้ยินชื่อนี้จากลิ่วปาตอนคุยโทรศัพท์ตอนนั้นยังรู้สึกเลยว่าชื่อนี้ดูเด่นดีเลยจำได้ส่วนเต่าทองคนนั้นกับคนนี้จะเป็นคนเดียวกันหรือไม่เขาไม่อาจทราบได้แต่ดูเหมือนเต่าทองคนนั้นจะเหมือนลิ่วปาที่อยู่ในวงการนักสืบเอกชนฟังจากที่หยางป๋อพูดเมื่อครู่ว่าต้องการตามดูพ่อตัวเองกับผู้หญิงคนอื่นเมื่อคิดได้แบบนี้ก็อาจจะเป็นคนคนเดียวกันโทรศัพท์ดังแล้วหยุดหยุดแล้วก็ดังอีกรอจนหยางป๋อพูดจบหันไปมองโทรศัพท์ก็เป็นสายเรียกเข้าครั้งที่3แล้วหลังจากหยางป๋อมองหน้าจอก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดรับทันทีเหลือบมองเฟ่งไปจินแวบหนึ่งแต่ก็ไม่ได้เข้าไปคุยในห้องน้ำนั่งคุยอยู่ตรงโซฟาพอฟังไปได้2ประโยค ก็มีสีหน้าแย่ลงได้ฉันจะเพิ่มเงินนายจัดการไปฉันรอฟังผลอย่างเดียวพอคุยเสร็จหยางป๋อก็โยนโทรศัพท์ลงบนโต๊ะแม่งเอ๋ยแค่ดูก็รู้ว่าเรื่องไม่ราบรื่นเฟ่งไปจินไม่โง่พอที่จะถามต่อเมื่อเห็นว่ามาอยู่นานแล้วเจิ้งท่านจึงออกจากห้องนั้นเดินออกจากไทรอัมแต่ก็ไม่ได้กลับทันทีเขาจะไปเดินเล่นสักหน่อย เจิ้งท่านค้นพบการออกกำลังที่ตื่นเต้นอย่างหนึ่งนั่นก็คือเหาะเหินเดินกำแพงพูดแบบนี้ดูจะโอเวอร์ไปหน่อยแต่ด้วยรูปร่างและความสามารถในการกระโดดของแมวแล้วขอแค่มีที่ที่เหมาะสมก็สามารถทำแบบนั้นได้ และสถานที่ที่เจิ้งท่านเลือกก็คือเขตบ้านพักเก่าแก่ที่นั่นตอนเย็นไม่มีคนเท่าไหร่แตกต่างจากทางนี้ที่มีคนพลุกพล่านเต็มไปด้วยแสงสีเสียงที่นั่นเงียบกว่ามากระยะห่างระหว่างตึกก็ไม่เยอะเขาไปวิ่งบนนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะหล่นลงไปเจ็บตอนแรกก็มีระวังบ้างแต่พอชินแล้วก็ยิ่งกล้ายิ่งวิ่งยิ่งรู้สึกตื่นเต้นท่ามกลางความมืดแสงไฟที่สว่างเป็นหย่อมๆไม่อาจทำให้คนสนใจเหตุการณ์บนตึกได้เขาวิ่งไปได้หนึ่งรอบก็รู้สึกอารมณ์สดชื่นจากนั้นก็เดินเลาะไปตามถนนแคบๆที่มืดแถวนั้นเรื่อยๆ ขณะที่กำลังเดินอยู่นั้นเขาก็ได้ยินเสียงที่คุ้นๆซึ่งเป็นเสียงที่เคยได้ยินเมื่อ1 ชั่วโมงกว่าๆก่อนหน้านี้คือนักเลงที่อยากจะหาเรื่องพวกเจียวหยวน ตอนต่อไป ย้อนอดีตตอนที่272โจมตียามค่ำคืน
กดไลค์และกด Subscribe ได้ที่เจียเจี๋ยเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการพัฒนาและสนับสนุนช่อง ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ